ภาษาไทยปหนึ่งหน้ายี่สิบ
ข้อหก
ข้อหก ให้นักเรียน คัดคำตาม
เส้นประ
เส้นประ ดารา
อ่านสองครั้ง
ดารา
ปออากอปาก
ปอากอปากกา
ให้แม่อ่านก่อนแล้วค่อยพอค่อยอ่านตามโอเคไหมแต่ อ่าต่อไปมันนี่ ดารา
ดารา
ดูที่ตัวหนังสือดออาดา
ดออาดา
ชี้ รออารา
รออารา
ดารา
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 ปากกา
ปากกา
ปออากอปาก
ปออากอปาก
กออากา
กออากา
ปากกา
ปากกา ปาก
ปากกา
ปากกา
เก่งมาก ค้าขาย
ค้าขาย
คออาคาไม่โทค้า
ขออาคาไม่โทขา
ขออายอขาย
ขออายอขาย
ค้าขาย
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 เออคำที่สองให้พออ่านเองเนาะหน้าตา
หน้าตา
หอนออาหนาไม่โทหน้า
หอนออาหนาไม่โทหน้า
ตออาตา
ตออาตา
หน้าตา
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 ต่อไปข้อเจ็ดครับ อ่านตามอืม
ให้นักเรียนเขียนคำสระอา
ตามที่กำหนด
ตามที่กำหนด
โอเค ชื่อสิ่งมีชีวิตสองชื่อ
ชื่อสิ่งมีชีวิตสองชื่อ
สระอาอ่านว่า
ม้า
ม้าสะกดครับ
มออา มาไม่โทม้า ลา
สะกดค่ะ
ลออาลา
เก่งมาก
ลา
อ่านตรงนี้ได้ไหมคะ
สิ่ง
ชื่อ
ชื่อสิ่ง
ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิต
สองชื่อ
สองชื่อ โต๊ะ
ไหน
ตู้
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตออุกอตุกไม่ตีตุ๊ก
ตออุกอตุกไม่ตีตุ
ตุ๊ก
ตุก
ตออาตา
ตออาตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ว่าว
ว้าว วอ อา วอ วาว ไม่เอกว้าว
เก่งมาก ข้อแปด
ข้อแปดให้นักเรียนเขียน
สรุป
สรุป ความรู้
เรื่อง
เรื่องสระอา สะ
สระอา
เป็น สระ สระอา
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 เป็นสระเสียงยาว
เป็นสระเสียงยาว
เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น
เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น
โอเค ต่อไปจะเป็นความรู้สระอี พอ สระอีเป็นสระเสียงยาว อ่านตาม
สระอีเป็นสระเสียงยาว
นั่งตัวตรงๆหน่อย หลังงอ ดู วิธีเขียนสระอี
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 ให้ลากเส้นตามลูกศรดังนี้
ลากเส้นตามลูกศรดังนี้
ใช่ เขียนสระอี
เขียนสระอี
ไว้ข้างบนพยัญชนะต้น
ไว้ข้างบนพยัญชนะต้น
เช่น
เช่น
ปออีปีไม่เอกปี
ปออีปีไม่เอกปี
ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว
ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว
ให้เขียนสระอี
ให้เขียนสระอี
ไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง
ไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง
เช่น
เช่น
หมี
หมี
หอมออีหมี
หอมออีหมี
พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น
พยัญชนะ
ที่อยู่
ที่อยู่ข้าง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
พยัญชนะต้น
พยัญชนะต้น
เรียกว่า
เรียกว่า
ตัวสะกด
ตัวสะกด
เช่น
เช่น
รีบ
รีบ
รออีบอรีบ
รออีบอรีบ
ตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ
บอใบไม้
รอเรือ
รอเรือ
รอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระอะไรคะ
สระอี
สระอี บอใบไม้เป็นตัวอะไร ตัวสะอะไร
สะกด
เป็นตัวสะกด บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว
บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว
และมีตัวสะกดด้วย
และมีตัวสะกดด้วย
เช่น
เช่น
กลีบ
กลีบกลีบ
สะกดสิ
กลีบกลีบกลีบ
กอลออีบอกลีบ
กรออีบอกลีบ
ลอลิงไม่ใช่รอ กอลออีบอกลีบ
กรออีบอกลีบ
กลีบ อันนี้พยัญชนะต้นมีกี่ตัว
กลีบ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 
คำว่ากลีบมีพยัญชนะต้นกี่ตัว
สามตัว
สอง
สอง
คือตัวกอไก่และลอลิง สระอะไรคะ
สระอ
สระอีเขียนไว้ตรงไหน
ีข้างบน
ข้างบนอะไร บนชั้นสองบนบ้านเหรอ ข้างบนตัวพยัญชนะต้น
พยัญชนะต้น
และบอใบไม้เป็นตัวอะไรคะ
ตัวสะกด
เก่งมาก
ภาษาไทยหน้ายี่สิบสอง
โอเค อ่านเลย อ่านได้ไหม
ดี
ไม่ ต้องอ่านคำสั่งก่อน ให้นักเรียน
ให้นักเรียนฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน สะกดคำสระอี
สะกดคำ สะกดคำสระอี
ด
ดี
ี
สะกดว่าดออีดี
บี้
บี้สะกดว่าบออีบีไม่โทบี้หวีไม่เด็กปีกปีกปีก
ปีก ปีก
สะกดว่าปออีกอปีก
เก่งมาก
หวีสะกดว่าหอวออีหวีครีบสะกดว่าครอรออีบอครีบ